สวัสดีครับ ผมน้องติวเตอร์ครับ วันนี้กินโจ๊กครับ
สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้กินโจ๊ก โจ๊กอะไรลูก โจ๊กแฮม
แฮมไข่
อืม
ก่อนจะถ่ายหาไปเมื่อกี้น้ำตาไหล
น้ำตาไหล เช็ดกระดาษเช็ดดีๆ
พับก่อน
ดีใจมากใช่ไหมได้กินโจ๊กน้ำตาไหล <laughs> ดีใจมากน้องเด็กน้ำตาไหลเลยได้กินโจ๊ก <laughs> ใช่ป่ะ
ไม่จริง
เบาๆเบาๆเดี๋ยวเจ็บตา
ไม่จริง
<laughs> นึกว่าดีใจจนน้ำตาไหลได้กินโจ๊ก อ่าฝากขอบคุณคนที่ติดตามเราด้วยนะ
ฝากขอบคุณคนที่คอมเมนต์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับอ่าเร็วแถมอะไรหนึ่งอย่าง
ขอบคุณครั
แถมอะไร
บ
โอ้โหรักทุกคนเต้เต้บอกรักทุกคนครับ